ก็ได้ขับรถมาจนถึงหน้าทางเข้าของถนนเส้นนี้แล้วนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZBK Channel นะครับผม สำหรับรายการในวันนี้นะครับชื่อรายการว่า ZBK Story นะครับผมซึ่ง ZBK Story เนี่ยนะครับผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับประมาณสัก 2-3 คลิปแล้วนะครับคอนเทนต์ของรายการ ZBK Story เนี่ยนะครับผมก็เป็นการมาเล่าเรื่องซะมากกว่านะครับเป็นการมาเล่าเรื่องความประทับใจหรือเรื่องอะไรต่างๆที่ผมได้ เจอมาในชีวิตที่ดีนะครับผมก็เลยจะมาบันทึกไว้ในรายการ ZBK Story นะครับผม ซึ่งเรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของถนนเส้นหนึ่งนะครับที่ มันไม่ใช่ถนนสายหลักนะครับมันก็เป็นถนนที่ แบบตัดผ่านหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็มาเชื่อมกับหมู่บ้านผมนะครับซึ่งไป เดี๋ยวเราจะ ไปที่ถนนเส้นนั้นกันเลยครับทุกคน ครับผมสาเหตุที่ผมมาเปิดคลิปที่นี่นะครับก็เพราะว่าอยากให้ คุณผู้ชมนะครับ เห็นวิวไปกับผมนะครับซึ่งผม ชอบมาสะพานตรงนี้นะครับเพราะว่าวิวมันสวยนะครับเวลาเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอเคครับแล้วก็ได้ขับรถมาจนถึงหน้าทางเข้าของถนนเส้นนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับทางเข้าของมันนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้ก็คือถนนหลักนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นถนนที่ตัดผ่านที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปถนนเส้นนี้กันเลยนะครับผมซึ่ง ผมจะ ค่อยๆเล่าไปนะครับเรื่อยๆแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับผม เนื่องจากวันนี้เนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสนะครับผมขับรถมาที่บัวใหญ่นะครับแล้วก็ ผ่านมาถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็นึกได้ว่า แต่ก่อนเนี่ยเราเคยมาถนนเส้นนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่ง พูดได้เลยว่าเป็น ถนนประจำที่ผมขับรถ มอไซค์มาเลยนะครับผมเวลาจะมาบัวใหญ่มาธุระมาอะไรก็ จะมาที่ถนนเส้นนี้นะครับตลอดนะครับผมถนนหลักก็ จะไม่ค่อยได้มานะครับและเนื่องจากแต่ก่อนนะครับผมตอนที่ยังไม่มีโควิดนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมไป ซ้อมดนตรีนะครับซ้อมดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีอะไร ก็ มีงานเช้านะครับผมบางทีก็ เป็นการซ้อมตอนบ่ายตอนเย็นอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมา ทางถนนเส้นนี้แหละนะครับผม เส้นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นถนนที่ ตัดผ่านหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับผม ก็จะมีบ้านเรือนของประชาชนนะครับบ้านเรือน เยอะแยะนะครับผมถนนเส้นนี้ ถนนที่ ผ่านบ้านเรือนผ่านวัด ผ่าน บ่อน้ำแม่น้ำนะครับผม ก็คิดว่าเป็นอะไรที่สวยนะครับผมสำหรับถนนเส้นนี้นะคือก็ ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมก็คือผ่านมาเส้นนี้แล้วก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายเลยนะครับผมก็ นั่นแหละนะครับเป็นถนนที่ไม่ได้มานานมากนะครับผมเนื่องจากบางที โควิดบ้างอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาที่บัวใหญ่บ่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้มาที่ถนนเส้นนี้นานมากนี่นะครับอากาศก็ดีเลยนะครับผม ดีเลยนะครับสำหรับอากาศในวันนี้นี่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 7-8 โมงนะครับ อากาศก็ ดีนะครับแดดเพิ่งออกนะครับแดดอ่อนๆนะครับ หน้าของเราก็จะเป็นวัดนะครับผมก็จะเห็น นี่นะครับเป็นวัดของน่าจะชื่อบ้านอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มานานมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวัดนะครับผม เป็นวัดที่ ก็เวลาผ่านไปผ่านมาก็จะ คิดถึงนะครับวัดนี้นะครับ เอ้ย เวลาผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นวัดนี้นะครับผมนี่นะครับ โอ้โหทุกคน รู้สึกแบบ คิดถึงเลยอะ แบบภาพเก่าๆมัน ย้อนเข้ามานะครับผม โอเคนี่นะครับ เป็นหลังจากที่ผ่านวัดมาก็จะเป็นนี่นะครับผมเป็น คล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำนะครับของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้นะ นี่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากนะครับใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นวิวเห็นอะไรที่ ผมก็คิดว่ามันสวยนะครับผมแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นโรงเรียนนะครับก็จะเห็นโรงเรียนที่อยู่ติดกันเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับความทรงจำของถนนเส้นนี้ก็น่าจะเพียงแค่นี้นะครับผมก็ยังมีอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ที่ผม เล่าออกคลิปไม่ได้นะครับผม แต่ก็จะพยายามเล่าในสิ่งที่มันดีนะครับผมสำหรับ ถนนเส้นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการ ZBK Story นะครับผม ก็สำหรับ ZBK Story EP นี้นะครับผม ก็ อยากให้ทุกคนนะครับลองนึกย้อนไปนะครับว่า ตัวเองเนี่ยนะครับมีความทรงจำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ ลอง เดินทางนะครับไปที่ที่เราเคยมีความทรงจำดีๆนะครับผม มันก็รู้สึกแบบรู้สึกคิดถึงเลยนะครับรู้สึกดีมากนะครับผม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน โอเคครับบ๊ายบายไปแล้ว